ค่ะชาวลัคนาราศีธนู ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาเป็นต้นไป ดาวตัวตนของคุณคือดาวพฤหัสโยกย้ายออกจากเรือนเสาแล้วจ้า เมื่อก่อนเนี่ยไปอยู่ในเรือนเสานะไปอยู่ภพการเงินก็จริง แต่เสากับพฤหัสเขาไม่ถูกกัน แล้วเราไปอยู่ในเรือนของเขานะคะ ก็เลยได้ว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงิน หรือมีความทุกข์อกทุกข์ใจ รายได้อะไรเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดังเดิมอ่ะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ไม่ตรงตามความต้องการ ทำกิจการการงานอะไรแล้วก็ค่อนข้างได้ผลตอบแทนไม่คุ้มเหนื่อย หรืออาจจะมีความเครียดความกดดันกว่าจะได้เงินมา พอหลังจากที่ดาวพฤหัสดาวตัวตนของคุณโคจรออกไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนา ชีวิตคุณจะค่อยๆดีนะคะ การเงินจะค่อยๆมา ทำไมถึงบอกว่าค่อยๆ ดาวเสาร์ว่า คือมันต้องอดทนรอคอยค่อยๆเป็นค่อยๆไป นั่นคือสไตล์ของดาวเสาร์แล้วเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตร คุณจะต้องได้เงินก้อนใหญ่ แต่ยิ่งได้เงินก้อนใหญ่เท่าไหร่ ความอดทนคุณต้องมากตามเท่านั้น แม้กระทั่งไพ่ยิปซีคุณเห็นไหมคิงถือเหรียญอะราชา พระราชานะคะ ถือเหรียญ ชีวิตคุณเนี่ยเริ่มดีแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเป้าหมายอะไร แต่คุณต้องใจเย็นๆข้อเสียของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย คุณเป็นคนมีจุดมุ่งหมายเด่นชัดแน่ชัด และทำอะไรต้องทำให้สำเร็จ ซึ่งมันจะกลายเป็นความกดดัน ซึ่งมันจะกลายเป็นความซีเรียสความเครียดให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ต้องผ่อนผ่อนมันบ้างนะคะ เพราะว่าคุณสังเกตไหมยังมีห้าถ้วยแปดดาบประกบคุณอยู่ เนี่ยห้าถ้วยเนี่ยมันอารมณ์เซ็งอารมณ์เบื่อนะสามถ้วยเนี่ยความคาดหวังความมุ่งหวังความรู้สึกอะไรอ่ะคุณล้มไปแล้ว แต่มันยังมีอีกสองถ้วยตั้งอยู่เดี๋ยวมันมีโอกาสดีๆเข้ามา คุณอาจจะบอกเฮ้ยดาวไม่เห็นดีเลยเพิ่งมันย้ายแล้วมันจะดียังไง มันเหนื่อยมาตลอด มันติดขัดมาตลอด ใจเย็นๆ ดาวพฤหัสเนี่ยเขาจะอยู่ภพเนี้ย เอ่อหกเดือน ไม่ใช่ย้ายวันนี้พรุ่งนี้แล้วคุณดีปุ๊บปับแหละ อันนั้นมันก็คงจะต้องปาฏิหาริย์แล้วนะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่มันก็ยากพอสมควร แล้วก็ยังมีแปดดาบประกบคุณอีก เห็นไหม โดนมัดตาไม่พอมัดตัวไปไหนก็ไม่ได้ มีดาบล้อมรอบอีกช่วงนี้จะคิดจะทำอะไรใช้สไตล์ของดาวเสาร์เลยนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ นอกจากนี้สิ่งที่จะต้องเตือนเลยทั้งปี ดาวพฤหัสไปอยู่ภพสาชะภพสาชะเป็นเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมการติดต่อสื่อสารคนรอบข้างคนรักของคุณ อะไรที่อยู่รอบๆตัวคุณอะนะไม่ว่าจะเป็นสังคมใหม่สังคมเก่าอะไรก็ตามทำอะไรให้ระมัดระวังทำอะไรเนี่ยต้องใช้ดาวพฤหัสเข้ามาช่วยสติปัญญาซื่อสัตย์คุณธรรม รอบคอบอย่าให้เดือดร้อนตัวเอง เพราะดาวเจ้าเรือนภพสาชะณปัจจุบันคือดาวราหูไปสถิตอยู่ภพอริ มันจะเกิดปัญหาจะช่วยเหลืออะไรใครคิดให้เยอะมิตรภาพที่เข้ามาเพื่อนฝูงที่เข้ามาคนรักที่เข้ามาคนที่พยายามติดต่อเข้าหาคุณเขาต้องการอะไร อย่ามองคนในแง่เดียวลัคนาราศีธนูเป็นคนแบบตรงไปตรงมาแล้วดาวเจ้าเรือนคุณคือพฤหัสคุณเป็นคนเชื่อมั่นในความดี บางทีคุณมองอะไรเนี่ยพยายามมองให้รอบด้านเผื่อใจไว้บ้างอาจจะเป็นคนที่เหมือนจะระมัดระวังตัวแต่มักจะต้องเจ็บช้ำน้ำใจเพราะคนที่คุณรู้สึกว่าดีหรือคนที่คุณมั่นอกมั่นใจ ระวังนะบางคนเนี่ยที่ผ่านมาน่าจะเคยโดนมาแล้วบางคนโดนโกงโดนหลอกบ้างมีหนี้สินมีคดีความเกิดขึ้นเพราะไอ้ความใจดีความช่วยเหลือผู้อื่น ระมัดระวังให้ดียังต้องดูแลแบบเคร่งครัดเคร่งเครียดกันต่อไปในเรื่องพวกนี้นะเอาเป็นว่าเงินก็อยู่ในเงินก็เงินคุณตัวก็ตัวคุณคุณจะช่วยเหลือใครให้ใครแม่หมอเองก็ไม่ยุ่งเรื่องพวกนี้แต่เวลาเดือดร้อนมีแต่ตัวคุณนะเดือดร้อน ทำอะไรก็คิดให้เยอะก็แล้วกันจังหวะเรื่องของการงานดาวเจ้าเรือนการงานของคุณคือดาวพุธนะคะและดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพคู่ครองของคุณเดี๋ยวมันจะในช่วงของเดือนเมษาเนี่ยเขาจะมีจังหวะที่ไปกุมอยู่กับดาวศุกร์ก็ดีดาวอาทิตย์ก็ดีคืออยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้าง ส่งเสริมกับชีวิตคุณอะนะคะในช่วงของจังหวะเดือนเมษาคือต้นต้นเดือนหรือว่าไอ้ ไอ้ไอ้สองไพ่ใบนี้คุณมองคือมันทำอะไรแล้วมันทำไม่สุดตามใจความต้องการของคุณ แต่จังหวะในเรื่องของการงานมันจะมีโอกาสที่ดีนะคะแล้วก็จะมีคุณเหมือนจะได้พบกับช่องทางสังคมอะไรใหม่ๆที่จะนำ คุณไปสู่ในการสร้างเงินสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ตามอาจจะเจอเพื่อนฝูงดีอาจจะเจอสังคมที่ดีกลุ่มการตลาดที่ดีที่ปรึกษาที่ดีลูกค้าที่ดี นะคะแต่อย่างที่บอก ระมัดระวังอย่างเดียวใจเย็นๆคิดอะไรให้รอบคอบอย่ามองแต่ได้อย่ามองว่าเขาดีอย่างเดียวนะคะต้องดูว่าเขาหวังผลประโยชน์อะไรจากเราแต่เรียกได้ว่ามีช่องทางเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นนั่นเองส่วนในเรื่องของความรักคนรักคนที่เป็นครอบครัวมีความเข้าอกเข้าใจอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้ การปรับ ทัศนคติปรึกษาหารือกันคุณจะได้รับคำตอบคุณจะได้การช่วยเหลือกันอย่างดีหรือบางคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความรักที่ผ่านมาเป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้เวลาในการปรับ พูดคุยปรึกษาหารือกันหาข้อสรุปข้อลงตัวกันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมาจะผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับคนโสดก็เช่นเดียวกันช่วงนี้เนี่ยถามว่าธนูเนี่ยต้องการความมันก็ต้องการแหละทุกคนมันต้องการความรักแต่ถ้าไม่มีใครเข้ามาเลยสไตล์คุณนะตอนนี้คุณต้องการมุ่งหวังแห่งความสำเร็จในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้มีใครเข้ามาหรือไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไรคุณอดทนได้แต่สิ่งเดียวที่คุณอดทนไม่ได้ในเรื่องของการเงินการงานคุณอาจจะไปมุ่งหวังในเรื่องของพวกนี้มากกว่านะคะก็พอมีเสน่ห์อยู่นะคุณไม่ใช่คนขี้เหร่นะชาวลัคนาราศีธนูเป็นคนน่าคบมีเสน่ห์ในตนเองอยู่แล้ว ขึ้นกับว่าคุณจะเปิดโอกาสให้ใครหรือไม่เท่านั้นเอง โดยรวมแล้วนะแม่หมอไม่เป็นห่วงชาวลัคนาราศีธนู แค่คุณพยายาม ลดความกดดันลดความรู้สึกเครียดนะคะความไม่สมหวังอะไรบางอย่างลง แล้วก็ทุ่มเทให้กับเป้าหมายของคุณอย่างแท้จริงมุ่งมั่นอย่างแท้จริงแล้วให้โอกาสมันบ้างค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันคงไม่สำเร็จวันนี้พรุ่งนี้นะคะทำทุกอย่างด้วยสติความรอบคอบจะช่วยเหลืออะไรใครจะลงทุนอะไรกับใครคิดให้เยอะคิดให้ดีเพราะว่ามันเสียไปแล้วมันจะเรียกกลับคืนมาไม่ได้ถ้าเกิดคุณทำอะไรแล้วด้วยความระมัดระวังด้วยความ วิเคราะห์ ด้วยความอดทนรอคอยแล้วเนี่ย หนทางแห่งความสำเร็จมันกำลังมาเดือนนี้คุณได้คิงเหรียญนะความร่ำรวยมันก็กำลังจะก้าวเข้ามาอยู่แล้วดูซิได้ไพ่จักรพรรดิจักรพรรดินี้ก็โอ้โหก็เข้ามาชีวิตคุณจำไว้เสมอนะคะไพ่ใบใหญ่ๆนะ มันก็ดีส่งผลกับตัวคุณรับผิดชอบต้องค่อนข้างใหญ่จะทำอะไรแต่ละทีต้องคิดให้เยอะนะคะเพราะคนคอยจับจ้องเพราะคนมีทั้งดีไม่ดีคอยที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคุณ แต่ได้อะไรก็ต้องยิ่งใหญ่ตามไปด้วยใช้สติปัญญาของคุณใช้ความรอบคอบของคุณธนูมาดีแล้วสู้ต่อไปนะจ๊ะขอให้ประสบความสำเร็จอีกไม่นานจากเมษานี่คือเดือนเริ่มต้นที่ดีเงินก็มาอะไรก็มาความสำเร็จวีแววมาหมด ขึ้นอยู่กับตัวคุณอย่าประมาทก็แล้วกันบ๊ายบายจ้า